สวัสดีครับ มาดูวีโก้แชมป์นะครับปี 13 นะครับ 13 แท้เพจ 13 เลยครับผม อันนี้บอดี้ดีครับผม โดนหน้ามานิดเดียวครับ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างครับตามการใช้งาน แต่สภาพรถโดยรวมสภาพสวยครับ
อุ้ย
บอดี้โดยรวมสวยครับ
อืม
มีพร้อมหลังคากระบะด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องอินเตอร์นะครับ มีตัวอินเตอร์ข้างบน ครับ ไมล์ 400,000นะครับ แต่ว่าเครื่องของวีโก้ทนอยู่แล้วครับผม สภาพดีมากครับ เครื่องดีๆเลยครับ ภายในสะอาดครับ คอนโซลสวย วิทยุใช้ได้ครบครับผม เบาะสวยครับ มีปริๆนิดๆครับผม แต่ถือว่ายังสวยอยู่ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ ขอบประตูเดิมๆครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบครับ แบ็คก็สวยครับ ไม่มีผุไม่มีแดงครับ เครื่องมืออะไหล่ยางอยู่ครบครับ เรามาดูท้ายครับ กระบะท้าย เป็นแม็กไลเนอร์สวยๆแล้วครับ หลังคาใหม่ๆเลยครับ ไม่ได้บรรทุกหนักครับ ไม่ได้ใช้งานหนักครับ ภาษีปี 67 มาดูเครื่องครับ ไม่มีไอเลยครับ เครื่องสวยครับ แห้งๆ ไม่มีไอแน่นอน เครื่องดีมากครับผม วีโก้แชมป์ปี 13 ราคาเท่าปี 05 ครับ คุ้มมากเลยครับพี่ ลองดู